สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่องไตเติ้ลเล่นเกมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำการที่เอาเกมนะครับมาขึ้นหน้าจอของโปรแกรมของ OBS วันนี้ผมก็จะมาสอนนะว่าทำแบบไหนบ้างนะครับจริงๆแล้วมันมี2วิธีนะครับ มาถึงวิธีแรกก่อนเลยดีกว่าครับวันนี้ก็ เปิดนี่เลยครับ Display Capture เลยนะครับเพราะว่า มันจะได้เห็นหน้าจอก็ทำแบบนี้ครับก็ใช้นี่ครับ กดคลิกขวาหรือว่ากดบวกก็ได้นะ นี่ กด Display Capture กดนี้ปุ๊บ มันจะขึ้นว่า Display Capture นะครับ ขึ้นแบบนี้แล้วก็มันจะมีคำว่า2แต่ว่า ผมมีอยู่แล้วผมไม่จำเป็นนะแต่คนอื่นกดโอเคเลยนะครับมันจะขึ้นมา แบบนี้นะมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ติดเปิดลิงก์เกมนี่แบบนี้ ได้เลยนะครับ อย่าลืมไปเปิดเสียงตรงนี้ด้วยนะ ตรงที่ Desktop Radio นะครับ นี่ตรงนี้เลย ทีนี้ลองเล่นสักเกมหนึ่งลองดูก่อนนะ เอาเกมอะไรดีเนี่ย เอาขี่ม้ากันเอาขี่ม้า นี่เกมขี่ม้าเกมขี่ม้าเดี๋ยวมาลองเล่นดูก่อนนี่ อันนี้เกมของ Y8 นะเนี่ย เดี๋ยวขอเบาเสียงนิดนึง อ๋อวิธีการเล่นเขาบอกหมดแล้วนะครับ ปรับจอให้เล็กลงหน่อย ลองเล่นดิ เล็กไป นี่ดูนะวิธีการเล่น เล่นยังไงวะเดินหน้าปิ้วเดินเดินเอาเบรกเดินกูเร่งเอ็กอะไรเนี่ยกดอะไรเนี่ย อ๋อ speed เหรออ๋อ เอาทำไมไม่เอานี่ไอ้สายฟ้า ไป ให้ม้ามันเดินก่อนโอ้เดี๋ยวก่อน ค่อยเร่งค่อยเร่งเมื่อกี้ลืมดู เนี่ยชี้กิดขวางนี่ วิ่งเลยจ้าวิ่งแล้วว้ายโหอุ้ยโอ้โห ขี่ได้ไม่ โอ้ม้าวิ่งไอ้ ม้ามันโอ้โหมันเร็วเกินนะตัวเลยพุ่งโอ้โห จับม้าไม่อยู่เลย เรื่องเงี้ยอ่ะก็ประมาณนั้นแล้วก็ประมาณนั้น นะก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะขออนุญาตเอา Display Capture ออกแล้วกันเนาะปึ๊บ ทีนี้ครับก็จะใช้นี่เลยครับกดที่ตัวบวกก็ได้นะหรือกดคลิกขวาแล้วก็กด Add แบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเหมือนกันนะนี่เหมือนกันเปียบเลยนะครับ ผมกดคลิกขวาแล้วกันคลิกขวานะครับแล้วก็กด Add เข้าไป ทีนี้ผมจะใช้ตัวนี้ครับ Windows Capture นะครับนี่ ผมขอเป็นอันนี้แล้วกัน นี่ ตัวนี้นะตัวนี้นะให้เป็น Windows Cap นะ ปึ๊บ หาภาพไม่ขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึง เอาใหม่ กดตรงนี้ครับ ใช้ Windows Cap นี่ ขอเป็นเลข4แล้วกัน ทีนี้ขึ้นแล้วนะครับ พอขึ้นแล้วมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นโปรแกรมต่างๆเช่นผมใช้ Google Chrome นะก็ใช้ Chrome ไปนะครับนี่ แบบนี้ หรือที่ผม stream บนมือถือก็ใช้ตัวนี้นะครับก็เนี่ยที่ผม stream บนมือถือแล้วก็คือใช้ตัวของเนี่ยครับ Windows Cap นะครับ Windows Cap 2 นี่ ทีนี้มันบังเดี๋ยว ขึ้นมานี่ แบบนี้ <laughs> มาทีนี้ก็ มาลองเล่นเกมดูครับ นี่เอา Moto X3M 3 มา เกมขี่มอเตอร์ไซค์ผาดโผนนี่ อันนี้ผมชอบเล่นตั้งแต่เกมแฟลชมาแล้วนะเกมแนวเนี้ย แต่เกมแฟลชบอกเลยว่าภาพสวยมาก มา โอ้โหเพลงสุดยอดจริงเลย ขออนุญาตเบาเสียงก่อน ลองดิ แหม ยกล้อยกล้อ โอ้โห extreme จัด extreme จัดตีลังกา วิ่ง ว้าว เดี๋ยวโดนหนามยุ่งเลยโอ้ฟ้า ม้วนหน้าไปหนึ่งที แหมไปแล้วโอ้โหดูครับ เกมมันสนุกตรงนี้เองเอาตีลังกา นี่ อาม้วนหน้า ว้าวโอ้โห โอ้แล้วก็ โอ้โหเข้าเส้นชัยได้ไงวะได้3 ดาวเลย ให้ตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง โอ้สนุกแล้วสนุกแล้ว อยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่ใต้ดินโอ้โหระเบิด แฟ่ โอ้โหเอ็กซ์ตรีมจัดเลย ม้วนหน้าแจ๊บอะไรโอ้โห ถ้าม้วนหลังว้าว เขาเรียกว่าตีลังกา ถ้าม้วนหน้า แจ๊บ อันนี้ม้วนหน้าว้าวว้าว นี่สวยงามโอ้ยอุตส่าห์อุตส่าห์อุตส่าห์ อุตส่าห์จริงๆขับรถไป อ่ะ โอ้ยเอ้ยแล้วก็ ชุบนี่เข้าเส้นชัย ก็ ประมาณนี้ครับนี่ครับนี่คือการสตรีมเกมนะ ทั้งWindows Cap Windows ไม่ใช่ขออภัยนะWindows Capture กับอะไรนะ นี่ครับตัวนี้เลย ครับ นี่ครับเป็น Display Capture จะใช้ตัวไหนก็ได้นะทั้ง Display หรือ Windows สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับโอเควันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวอย่าลืมนะครับ ไปติดตามช่องเพจของผมด้วยนะช่องไตเติ้ลเล่นเกมบน Facebook นะครับทุกวันพุธถึงวันศุกร์นะครับเวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับส่วน Twitch นะครับก็จะเป็น ของวันเสาร์แล้วที่ผมจะมาไลฟ์ในช่องของไตเติ้ล477นะครับ ก็จะมาสตรีมเกมเหมือนกันนะครับ2ช่องทางนะครับ อย่าลืมติดตามครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ